อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์นะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำครับทุกเช้าวันพฤหัสบดีเวลาดีตี 5ทางททบ 5 แห่งนี้ท่านผู้ชมครับถ้าถามว่าเราอยากเกิดมาเป็นคนรวยไหมเราอยากเกิดมาเป็นคนสุขสบายไหมแน่นอนละครับทุกคนก็ตอบว่าอยากที่จะเป็นอย่างนั้นแต่ทุกคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะยากจนบางคนต้องเดือดร้อนบางคนมีความลำบากแสนสาหัส สิ่งเหล่านี้คือการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับไม่ว่าเขาจะเป็นคนรวยหรือคนจน คนที่เดือดร้อนหรือคนที่อยู่สุขสบายแต่ที่สำคัญก็คือว่าคนที่อยู่สุขสบายนั้นจะต้องช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่าครับและวันนี้รายการมุสลิมไทม์ของเราในช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใยผมพาครอบครัวของคุณมีนอบินมูฮัมหมัดมาให้ท่านผู้ชมร่วมช่วยเหลือในช่วงของบ้านนี้มีคนห่วงใยครับ ช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใยวันนี้ทีมงานรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราอยู่กันที่ชุมชนนวลจิตเขตวัฒนากันนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเยี่ยมเยียนมีนอบินมูฮัมหมัดอายุ 59 ปี เมื่อขาดคู่ชีวิตที่เคยอยู่เคียงข้างโต๊ะมีนอหญิงม่ายวัยชราเพราะสามีของเธอต้องเสียชีวิตไปเมื่อ 3 ปีก่อนด้วยโรคไตวายเฉียบพลันเธอมีลูกด้วยกัน 3 คนแต่ก็มีครอบครัวกันไปหมดแล้วทุกวันนี้เธออยู่กับลูกชายคนเล็กและครอบครัว เธอเล่าให้ฟังว่าชีวิตเมื่อก่อนลำบากสามีเป็นเพียงช่างไม้รายได้ไม่แน่นอนไม่มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือลูกๆของเธอจบเพียงป.6 เท่านั้นเพราะเห็นว่าพ่อแม่ลำบากจึงออกมาช่วยงานหาเงินจุนเจือครอบครัว ทุกวันนี้โต๊ะมีน้อมไม่ได้ทำงานอะไรเพราะต้องไปหาหมออยู่เป็นประจำทุกเดือนเนื่องจากเป็นโรคความดัน เธอต้องเลี้ยงหลานอยู่กับบ้านโดยลูกชายคนเล็กเป็นคนหาเลี้ยงส่วนลูกอีก2 คนก็ส่งเงินมาให้บ้างเป็นครั้งคราวทุกวันนี้เธอไม่ได้อยู่สุขสบายนักแต่เธอก็ดีใจที่ลูกๆของเธอไม่ทอดทิ้งให้อยู่เพียงลำพังสิ่งเดียวที่เธอทำได้คือการละหมาดขอดุอาให้เธอและลูกๆมีริสกีที่เพิ่มพูน ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรา FF และผลิตภัณฑ์แลคตาซอยให้กับโต๊ะมีเนาะเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป